ไล่หนอนแมลงนี่แหละไล่ทั้งหนอนทั้งแมลงเพราะว่า พอขีดแล้วแม่เห็นหนอนมันตายอยู่
เนี่ยค่ะขีดเส้นเนี่ยติค่ะ
จ้ะขีดใส่ หน่อไม้เนี่ย
ขีดเส้นหน่อไม้ฝรั่งเราเนี่ย อืมปลูกหลายปานใดนะคะบักบวบอะค่ะแม่ที่ว่าได้
เอา 40คุ้ม
40หลุมก็ประมาณซองหนึ่งที่เราซื้อ เม็ดมัน ประมาณนั้นหรือว่าเม็ดอัน
เพิ่นซื้อเป็นกระป๋องมานี่เพิ่นมาแบ่งกับแม่
อ๋อ
อัน190 บาทนี่ล่ะ
190 บาทปลูกได้40หลุม
ในมัน จ้ะ
เบ็ดเสร็จออกแล้วได้เงินพันกว่าบาท
เงินปัญหา
ได้เงิน1,500ลงทุนร้อยเท่าใด120 บาท
มันบ่นั่นแหมมันบ่ได้ฉีดยาอันมันรักษาง่ายแหมบ่ได้ฉีดยาแมลงเลย
<chuckles> เออ ตามธรรมชาติเลย
ช่วง โอ้
ตามธรรมชาติตาม
มีแต่เฮาฮอร์โมนอันอิหยังก็ปุ๋ยหมักเฮาแหมอิหยังก็อันน้ำชีวภาพแหม
เรามีบ่ซื้อเราไปผัดใส่ไข่ได้ อามีบ่ตอนเนี้ยค่ะ
เออ แล้วเบิดแล้ว
โอ้ยแม่ไปหยอดไปหยังมันนั่น งวดนี้แมงกิน
แม่กิน
งวดแรกแม่อันแม่เฮ็ดโอ้เฮ็ดง่ายหลาย
เออ เฮ็ดอันน้ำหมักเองพร้อมติค่ะ
จ้าเฮ็ดน้ำหมักอยู่บ้านพุ่นแหม
โอ
มันนี่อันนี้น้ำหมักอันนี้น้ำหมักอันไล่แมลงเนี่ย
้ อันนี้น้ำหมักหยังค่ะ ไล่แมลงนี่จะเป็นพวกไอ้ของชิวติค่ะ
จ้าไม่อันกระเดา
พวกของ พวกกะเดาแก่นกะเดา
สะเดา กับอัน
ใบกะเดา
ใบคูน แล้วหนอนนาย
อ๋อ ฮะหนอนในคือหยังค่ะ
อีหยังเนี่ยบ่หนอนนายซั่นเพิ่นว่าหัวหนอนนายก็ไปซื้อเอานำอัน แม่อันเพิ่นมาขายสมุนไพรอยู่ตลาดนัดแม่ซื้อ100
อ๋อสามอย่างเท่านี้ติค่ะได้ใส่อัน
บ่อัน
กากน้ำตาล
ใช่
ค่ะ
กับอีหยังพอดอกเกดติ พริกสารละลายน่ะ
เออพอดอเจ็ดอ๋ออันนี้คือเกษตรเพิ่นเอาให้ติค่ะพอดอเจ็ดอิหยังพวกเนี้ย
จ้าจ้า
อืม
หมากคูน แห้ง
จ้ะ บ่มีกลิ่นบ่เหม็นบ่นั่นเนาะค่ะมัน
กินแรงอยู่เป็นแต่แมลงย่านอยู่ แม่ก็ว่า
อืม บ่ปกติเนี่ยเปิดออกมานี่จะเหม็นหึ่งเหม็นกลิ่นเน่าอิหยังนะคะอันนี้บ่ได้เป็นกลิ่นจั่งซั้น
จ้า อันนั้น จ้าอันนั้นบ่ได้มันบ่แม่นปุ๋ยน้ำหมักอันน้ำหมักอันที่เฮานั่นเอาปลาใส่หัวปลาใส่น่ะมันเหม็นอยู่
เออๆพวกนั้นค่ะมันเหม็นมันเน่ามันนั่น
อันนี้มันมีแต่ใบไม้
อันพวกนี้นี่เอา
กับอิหยังก็สาบเสียอันฝรั่งต้นฝรั่งเฮาเนี่ยสาบเสีย
สาม
สาบเสีย
อ๋อสามสี่อย่างสี่ห้าอย่าง
จ้ะ กระเดา3 โล
บัดทีนี้
คูณ 3 โล
กะเดา3โล
ใบคูณ3 โล
ใบคูณ3โล
สาบเสียอันอย่างละ3 โล
อย่างละสาม
จ้ะ
กากน้ำตาลนะคะบัดทีนี้
มัน กับน้ำตาล
ก็คือ สามเบิดแม่นบ่ค่ะ
ใส่นี่แหละเนี่ยซ้ำนี่แหละเนี่ย เพราะว่าไม่เค็มอยู่เนี่ย
กระป๋องหนึ่งอ๋อ
พอเทกลงนะ
อืม จ้ะ อืม เอาไปไล่แมลง
จ้ะไล่หนอนแมลงนี่แหละไล่ทั้งหนอนทั้งแมลงเพราะว่าพอขีดแล้วแม่เห็นหนอนมันตายอยู่
ฉีด เนี่ยค่ะฉีดใส่อันเนี่ยติค่ะ
จ้ะขีดใส่ หน่อไม้เนี่ย
ฉีดใส่หน่อไม้ฝรั่งเราเนี่ยโอ้ใช้ได้ผล บ่ต้องพึ่งสารเคมีเลยเนาะค่ะ
มันนั่น